หนึ่งสวัสดีคร
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ
ับ Vanguard OverDress News by
By Halouis Home นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้พวกเราก็ยังมีข่าวสารใหม่ๆ
อ่า
จากญี่ปุ่นมาฝากเพื่อนๆ ทุกอาทิตย์เช่นเคยนะครับ หัวข้อในวันนี้เนี่ยเรียกว่าน่าจะเป็นหัวข้อที่เพื่อนๆหลายคนรอกันอยู่แน่ๆเลย เพราะว่า
ใช่
เป็นการเปิดตัวลายๆที่เอา character จากแวนการ์ดภาคเก่าเนี่ยมาทำในภาค B เป็นครั้งแรก
อ่า
มาดูกันครับว่าภาพจะสวยกันขนาดไหนครับ น้องหกครับเชิญเลย
อ่ามันคือ Encounter Card นะครับอ่าเรามาดูของสีแรกกันเลย
อ่ะครับผม
สีแรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับ คือสีเหลืองหรือ Ketal Sanctuary นะครับผมอ่า
จูรี่อ่าสียอดนิยมสีหนึ่งของบ้านเราเลยนะครับผม
ใช่ ก็จะเป็นของสายไลน์นะครับ ของสาย Phantom
มา
อ่า อ่า ตอนของวันนี้นะครับ เราจะมา spoil แค่สี่ใบนี้นะอีกสองใบเนี้ย มาฮากับคารอนเนี่ย เขาบอกว่าเดี๋ยวจะ spoil เป็นการ์ด of the day แทนครับ
อ๋อคือยัง
นะจะยังไม่บอกตอนนี้เทคก็ลุ้นเอา
วันนี้เรายัง ยังไม่รู้ว่ามีความสามารถอะไร
ใช่
ต้องรอดูกันอีกทีนะครับ
ใช่ครับผม อ่ะแต่มีอีกสีหนึ่งโหฮือฮามาก
มาไม่ได้มาแค่สีเดียว
ใช่ อันนี้สีนี้ฮือฮามากครับ ออกมาปุ๊บคนนี่แทบบ้า
บาคลัง โอ้โห กันไปเลยน่าจะเป็น
<laughs> อ่า เรามาดูกันดีกว่าสีอะไร
จะเป็นใครไม่ได้เลยครับ
อ่า
Dragonic Overlord ของเรานั่นเอง
ใช่ครับผม รอบนี้นะครับมาลายๆ มีบาร์ มี เนฮาเลมนะครับ แล้วเป็น Overlord อ่า
อืมโหยรูป art ดูแบบว่าทรงพลังแบบแข็งแกร่งเนาะ
สุดยอดครับ Overlord แล้วเนี่ย แล้วแต่ว่ามีอีกสองใบนะครับที่จะมาทีหลัง ก็จะเป็นโกโจกับอ่า
อืม
Berserk Dragon นะครับ
อ่า
อ่า แต่ว่าตอนนี้ยังไม่
เหมือน
spoil
เหมือนกันก็คือยังไม่ยังไม่ spoil ออกมาว่าทำอะไรได้บ้าง ก็คือต้องรอติดตามดูอีกที
ใช่ ใช่ครับผม
เป็นการ์ด of the day เหมือนกันไหมครับน้องหกสำหรับสองใบนี้
เป็นการ์ดการ์ด of the Day เหมือนกับใบที่เป็นคารอนกับมาฮาเลยครับ
อ๋อ อันนี้ยังคอยติดตามกันดูต่อไปว่าจะแบบมาเสริมกันยังไง
อ่าใช่ ใช่ใช่
ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปดู ability ของลายลายทั้งลายลายใหม่ทั้งสองลายกันเลยดีกว่า
ครับผม อ่า เริ่มที่รูปแรกเลยครับ
ตัวเริ่มของทั้งสองสีนั่นเอง ก็ ability เหมือนเดิมนะครับ ก็คือถ้าถูกลายทับเมื่อเราเริ่มหลังก็จะได้จั่วหนึ่งใบเหมือนกันทั้งสองใบ
ใช่
ปกติเลยอันนี้
อ่า
แต่ว่าก็คืออันนี้ครับลายลายแรกเลยของเริ่มจากสีเหลืองกันก่อนเลยนะครับผมก็จะเป็น Blaster Javelin นะครับผม ตัวนี้เนี่ยเทคบอกว่าเมื่อ unit ตัวนี้นะครับโดนลายทับโดย Blaster Dark ให้เราเปิดการ์ดไปบนสุดของกองการ์ดเรา จากนั้นถ้าเป็น unit เนี่ย call ลงมาในช่อง R ในสภาพ rest แต่ถ้าไม่ใช่ให้นำลง drop zone ครับผม Ability สอง เป็นตัว Continue นะครับ ก็คือใน turn นี้ถ้า Vanguard ของเราเนี่ยมีคำว่า Blaster อยู่ในชื่อ unit ตัวนี้ก็ได้ power บวก สองพัน
อ่า เท่ากับว่านี่มันบอกว่าถ้ามันถ้าใน turn นี้นะครับ Vanguard ติดชื่อ Buster บวกสองพันเท่ากับว่ามันตีหมื่นเลยนะ
พัน ไปหมื่นเลยใช่ครับ
boost หมื่นเหมือนกันนะ
ถูกต้องครับ
โอ้โห
แล้วก็ เสียได้อย่างเดียวเนาะ unit ที่ call มา call มาในสภาพ rest ยังไม่สามารถโจมตีได้แต่อย่างว่าครับไม่งั้นก็อาจจะ
โอ้ไม่งั้นมันเก่งเกินไปนะครับ
โกงไปนิดนึง รุนแรงไปนิดนึงเพราะเกรดหนึ่งเท่านั้นเอง
<laughs> ใช่ใช่
call เกรดสามลงมาตีก่อนเลยนี่ก็
โหติดอะไรได้คอได้หมดเลย
ขี้โกงเนาะเดี๋ยวคนจะหนีมาเล่นสีนี้กันหมดนะครับ
อ่า <laughs>
อ่าถัดไปเป็นเกรดสองนะครับ เป็นการ์ดที่มีชื่อว่า Buster Dark สำหรับ ability ของ
อ่า
Buster Dark ก็จะมีอยู่ว่าเมื่อ unit ตัวนี้นะครับ ถูก call ลงมาในช่อง V หรือ R เราสามารถจ่าย cost ก็คือ Counter Blast หนึ่งแล้วก็ retire rear guard ตัวอื่นอีกหนึ่งใบ ถ้าเราทำนะครับ เลือก rear guard ของคู่แข่ง หนึ่ง ใบ จากเรา retire ครับผม แล้วจากนั้นใน turn นี้เนี่ย unit ตัวนี้จะได้ได้บวกอีกหนึ่ง
โอ้โห
อันนี้เป็น ability แรก ability สองนะครับ เป็น continue เหมือนกัน ก็คือใน turn ของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าเรามี rear guard ถูก retire ไป unit ตัวนี้จะได้บวก ห้าพัน
อืมก็เอาง่ายๆนะครับก็คือ ลงมาแล้วยิงเขายิงเราเนาะ
อ่าใช่
เอ้ยยิงเราก่อนแล้วค่อยยิงเขา
มีเขาด้วย
อ่าแต่ว่าได้ drive บวกหนึ่งด้วย
ก็คือจะเป็น หมื่นห้าพัน สอง drive นั่นเองถ้าหมายถึงว่ากรณีที่เป็น
อ่าแต่ว่า
van นะครับอ่า
อ่าแต่บอกกันก่อนว่าถ้าเป็น rear guard เนี่ยจะไม่มี drive นะครับไม่สามารถเช็ค drive ได้
แต่ได้ข่าวอ่า
ยกเว้นว่าถ้าถ้าเช็คแล้วได้ over trigger เนี่ยอ่าถ้าตัวนี้ลงมาในช่อง rear guard เนี่ยก็จะได้สอง drive
อ๋อ
อ่า
ก็คือ over trigger ของสีเหลืองเนี่ยจะทำให้ rear guard สามารถได้เช็คได้ขณะที่ตีด้วย
rear guard เช็คได้ได้ ใช่
ได้ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือของ Buster Buster Dark ตัวนี้ก็จะได้เพิ่มด้วย
ใช่ครับผมสมมุติว่าตัวนี้ตี
อืม
vanguard เนาะก็เป็นสอง drive ถ้าเช็ค over trigger rear guard เนี่ยก็ได้อีกสอง drive เหมือนกันโอ้โหสุดยอด
เรียกว่าถ้าถ้าเป็นใจหน่อยเนาะอาจจะตายกันได้ในเกรดสองเลยทีเดียว
ถ้าคิคินี่
<laughs> ละไว้ในฐานที่เข้าใจกันนะครับเก่งมาก
<laughs> อ่าครับผม
ๆ เลย
อ่ามาดูใบของเกรดสามบ้างครับ
ต่อไป อ่า Phantom Blaster Dragon รูปการ์ดอลังการงานสร้างมาก ๆ เลยนะครับ
อ่า
ความสามารถก็อลังการงานสร้างไม่แพ้กัน ก็คือเมื่อ unit ตัวนี้นะครับ ถูก call ลงมาในช่อง V เอาการ์ดหนึ่งใบนะครับ ใน soul ของเราที่มีชื่อว่า Buster call ลงมาในช่อง R ได้เลย
ใช่
ก็คือง่ายๆว่าลงมาปุ๊บ สเปรย์เพิ่มจาก soul ของเราหนึ่งตัว
ใช่ครับผมก็ได้ soul ก็คือได้ไม่ไม่ Buster Javelin ก็ Buster Dark แน่นอน
อ่ามีต้องมีอยู่แล้วแน่นอน
ใช่ก็คือได้ยิงเหมือนเดิม
ใช่ครับ ส่วน ability สอง เป็น ability กดใช้นะครับผม turn ละครั้งใช้ได้เมื่อถูก call อยู่ในช่อง V เท่านั้นก็คือจ่าย cost Counter Blast หนึ่ง เลือก retire rear guard ของเรา สาม ใบ ถ้าเราทำนะครับ เลือก rear guard ของคู่แข่ง สอง ใบแล้ว retire
โอ้
จากนั้นใน turn นี้นะครับ จำว่าใน turn นี้เลยเนาะ
อ่า
unit ตัวนี้ได้บวก หมื่น และบวกหนึ่ง cri ครับ
โอ้โห เก่งมากนะครับได้คีด้วยนะฮะสมมุติว่านี่แบบเขาสี่ dam นี่ไม่ต้องสนใจแล้วบวกคีไปเลย
อ่าแน่นอนครับ
ได้ยิงเขาด้วยอีกสองใบ
ก็เรียกว่ามากับคอนเซปต์เดิมๆ เหมือนเดิมเลยก็คือ
อ่าเหมือนเหมือนเดิมเลยของ Shadow Paladin
สละพวกพ้องเพื่อ
อ่า
อนาคตที่ดีกว่า
อ่า
โอ้แต่แรงมากเลยนะครับเท่ากับเป็นสองหมื่นสามสองคีหนึ่งหมื่น
แต่อันนี้ อันนี้ยังโอเคนะครับ แต่ก่อนนี่ยังแบบ auto เมื่อเมื่อมันตีเนาะแล้วก็ได้เทคเนี่ยอันนี้แบบยังยังดีเป็น
อ่า
active เรายัง
ยังต้องจ่าย cost นะยังต้องคว่ำยังต้อง
ใช่
counter blast หนึ่งเพื่อเป็น cost
ถือว่ายังต้องเสียฟรีอยู่
แต่ก็ยังถือว่าเก่งน่าสนใจเนาะเป็นเป็นสายการเล่นอีกแบบของสีเหลืองเลย
<laughs> ใช่ครับผมก็เป็นอีกหลายๆใหม่สำหรับสีเหลืองเลย
อ่ามีรูปแบบการเล่นที่แตกต่างออกไปจากจาก
อ่าเป็น Encounter Card
ใช่ครับ ก็ต้องมาดูกันว่า
มันจะขนาดไหนเนาะ
ของ support อื่นๆเนี่ยของสายเนี้ยยังออกมาให้เราเห็นไม่เยอะ เราต้องมาดูกันว่ามันจะแบบดูดีทำให้แบบน่าเล่นขนาดไหนเนาะ
อ่าครับผม
มาติดตามกันต่ออ่ะ
โอเคต่อไป
ถัดจาก
อีกสีหนึ่งอ่า
อ่า
สีคนแบบเรียกร้องกันมากเลยครับ
อันนี้แฟนๆก็เรียกร้องกันมาเยอะอ่ะน้องหกทำอะไรได้บ้างครับเชิญเลย
ใช่ครับผม อ่า เริ่มที่ใบแรกครับผม บาร์อ่า
อืม
บาร์เนี่ยบอกว่าถ้า unit นี้นะครับ ถูก ride ทับโดยเนฮาเลม เราสามารถ counter blast หนึ่ง search การ์ดเกรดหนึ่งจากใน
อ่า
deck มากสุดหนึ่งใบขึ้นมือ
อ๋อ
โอ้ไม่ต้องคิดมากนะครับ ไม่ พี จี ก็ต้องอะไรสักอย่าง
ทิกสตาร์เนาะถ้า
อ่าทิกสตาร์เกรดศูนย์พี่ใจเย็น
อ๋อไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้ครับ search ทิกสตาร์ไม่ได้
อ๋อเกมหนึ่งอย่างเดียวโอ้ขออภัย
โอ้ search พี จี นี่เหมือนอารมณ์เก่าๆเลยครับเหมือนแบบเล่นคองโลความหนึ่งยีทายมา
โอ้
search เกรดหนึ่งเลย
โอ้แต่จริงๆ search search พี
อ่า
จี ก็น่าน่าสนใจเนาะ
ใช่ มันยังไงก็ไม่ตายครับพีจี
ตามสถานการณ์นะตามสถานการณ์นะครับ
อ่าใช่ แล้วก็ถ้า vanguard โจมตี hit ครับ unit นี้จะบวก ห้าพัน
อืม
จนจบ turn
ก็
แต่ว่าเสียอย่างเดียวเป็นหนึ่ง turn หนึ่งครั้งนะ ถ้าสมมติว่า vanguard ตี hit hit อย่างเงี้ยก็ไม่บวกหมื่นนะ บวกแค่ห้าพัน
โอ้
อ่า
ไม่งั้นก็ดูจะแรงไปเนาะผมว่า ability แรกที่
ใช่
search การ์ดก็
นี่แค่แค่ยืนข้างหน้าตัวเดียวครับ ถ้า van ตี
อ่า
hit ก็หมื่นสามแล้ว
อ่าใช่ครับ
อ่าไม่ต้อง boost ไม่ต้องอะไรเลย ยังถือว่าตี van เข้า
ตีตีแก่สามเข้าด้วยสามใบหมื่นสาม
ใช่ อ่า เรามาดู
สบายสบายเลย
เรามาดูใบต่อไปกันครับผม อ่า ใบของเกรดสองนะครับ เป็นเนฮาเลม เนฮาเลมเนี่ยบอกว่าถ้าถูก Overlord ก็คือการ์ดที่ติดชื่อ Overlord เนี่ยมา ride ทับ
อืม
เราจะ call unit นี้นะครับ เอ้ย เราจะ call การ์ดใบนี้จากใน soul มาลง rear guard ได้เลย อ่ามันก็เหมือนเมื่อกี้เนาะ
อ่าใช่ครับ
เหมือนแฟนทอมเลย ก็ ride เกรดสามมาก็จะ call พวกเกรดเกรดสองหรือเกรดหนึ่งก็ได้แต่อันนี้บังคับว่าต้องเนฮาเลม
หนึ่งเอามา เอาบังคับว่าต้องเป็นใบนี้เลย
ใช่
ถูกต้องครับ
อ่า แต่อีกเทคนึงครับบอกว่าสั่งใช้นะครับ เป็นหนึ่ง turn หนึ่งครั้ง ถ้า vanguard ของเราเนี่ย เป็น unit ที่ติดชื่อ Overlord ก็คือ soul blast หนึ่ง
อืม ครับ
unit นี้กับ vanguard ครับจะบวกห้าพันจนจบ turn
อ่า
อ่า แต่ว่าอันเนี้ยครับ มันมีคำคำหนึ่งนะมันบอกว่า vanguard ทุกใบ
แวนการ์ดทุกใบ
<laughs> อนาคตอาจจะมีอะไรไม่รู้ แต่ว่าถ้าถ้ามองในแง่พรีเมียมเงี้ยก็อาจจะแบบว่า อ๋อ มันก็เอาไปเรียกของเก่า แบบว่าเป็น Legion นะครับ
อ่า
มันก็จะบวก vanguard
อ่าเข้าใจครับ
ห้าพันห้าพันอ่า แต่ว่าถ้ามันออกมาอย่างเงี้ยอนาคตจะเป็นยังไงเราก็มาดูกันดีกว่า
ไม่แน่เนาะอาจจะเป็นการบอกใบ้ถึงวิธีหรือว่าอนาคตรูปแบบการเล่นที่อาจจะเพิ่มขึ้นมาสำหรับภาคดี
<laughs> อาจ ใช
มาคอย่ดูกันแล้วก็มาถึงเกรดสาม
อ่า ใบ ที่ทุกคนสุดยอดร้องไห้กันนะครับผม
ไฮไลท์ของวันนี้ก็ว่าได้เนาะ
อ่า อยากได้ใบนี้กันมากเลย
ลาโคนิกโอเวอร์ลอด
Dragonic Overlord ครับผม
เอ
อ่า เป็นตัวแรกนะ
ครับผม
ไม่ใช่แบบดีองดีเอ็นนะครับ เป็นตัวแรก Dragonic Overlord
อืม ทำอะไรได้บ้างครับน้องหก
อ่า เอฟเฟกต์แรกครับผม ก็คือ continue เลยครับ ทั้งช่อง vanguard หรือช่อง rear guard
อ่า
อ่า เมื่อ unit นี้นะครับ โจมตี rear guard ใน battle นั้นฝ่ายตรงข้ามห้าม call การ์ดจากมือ เอามาการ์ดอ่าพอเข้าใจไหม
ก็คือก็คือบังคับบังคับว่า rear ตัวนั้นตายแน่นอน
อ่า intercept ได้ ยัง intercept ได้ครับ
โอ้แต่ก็
ต้องต้อง
เงื่อนไขก็จะเงื่อนไขในการช่วยก็จะเหลือเหลือน้อยลงมากๆเลย
อ่า ใช่ แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันหนึ่งหมื่นสามพันเนาะไปโจมตี rear guard แล้วเราเอามาเสพห้าพันเงี้ย
อ่า
ถ้าเขาเช็คหนึ่ง trigger ก็เข้าแล้ว แต่ถ้าเราใช้กับนี่ฮันเลมเมื่อกี้
อ่าถูกต้องใช่ครับ
soul blast บวกห้าพันมันเสพมายังไงก็ไม่น่าไหวฮะบวกแค่ห้าพันใช่
อ่า อ่าไม่คุ้มแล้วอ่าถูกต้องครับ
ก็คือเหมือนแบบฮิตแน่นอน
ค่อนข้างจะการันตีเนาะ
ใช่ อ่า อีกเอฟเฟกต์หนึ่งครับ บอกว่า auto นะครับในช่อง vanguard ก็คือ
ครับผม
unit นี้อยู่ในช่อง vanguard หนึ่ง
อืม
turn หนึ่งครั้ง
ครับ
เมื่อ unit นี้โจมตี hit counter blast หนึ่ง
อื ม อืม
ทิ้งมือหนึ่งใบ ลุก unit นี้แล้วลบหนึ่งได้อ่ากลับมาเหมือนเดิมเลย เมื่อตีฮิต
ครับ
ทิ้งมือคว่ำหนึ่งลุกเสียหนึ่งได้ก็เนี่ยครับก็ตี
อืม
rear guard เนาะ
อ่า
อ่าตีฮิตเสร็จคว่ำหนึ่งทิ้งมือหนึ่งเพื่อลุกได้อีกหนึ่งได้เท่ากับว่าเช็คการันตีแน่นอนสามได้
อ่าใช่ครับ
อ่า
ก็
นี่อะไร concept Overlord แต่ก็ยังดีนะครับที่เทคมันยังแบบว่าตี van ถ้าตีฮิตเนี่ยก็คว่ำหนึ่งทิ้งมือก็ลุกได้เหมือนกันอ่าแต่มันก็อยู่ตามสถานการณ์เนาะบางทีก็อาจจะตี
อืม อ่า
rear ก่อนที่แบบว่าชัวร์แน่นอน
อ่าใช่ครับหรือถ้าจะปิดเกมเราก็ซ้ำที่ van เลยย้ำลงไปก็ได้
ใช่ อ่า
มี option ให้เลือกแต่แรงนะผมว่าน่าสนใจ
อ่า ใช่ใช่
ชอบจริงๆครับ ability ที่ตีซ้ำได้เธอหลายๆที
ผมว่ายังพอโอเคนะอ่า โอเคครับผมสำหรับวันนี้ครับ เรามาดูอาทิตย์หน้าก่อน อ่าอาทิตย์หน้าเนี่ยก็จะบอกนะครับถึงใบหน้ากล่องเวอรีนาของ
อ่า
Booster สองอ่า
วอลีน่าเอลเกอร์ใช่ไหมอ่า
ก็จะกลับมา อ่ากลับมาเหมือนเดิม กลับมาเป็นของสาย Overdress
เนวาน่า
ใช่เนวาน่า
อ่าครับกลับมาที่แบรนด์หลักของพระเอกเรา
ใช่ครับ แต่ว่า
หรือนางเอก
อ๋อพระเอกก็ได้พระเอกอ่า
พระเอกแล้วกันเนาะโอเค
แต่ว่านะครับ ข้างล่างเนี่ยเขาบอกว่าจะพูดถึง Booster Pack สามด้วย ก็คือ บี ที ศูนย์ สาม
อื
อ่า นี่จบ
ม
บี ที ศูนย์ สอง ปุ๊บ ไม่ต้องรีรอครับ มี บี ที ศูนย์ สาม มาต่อเลย
เดือนเก้าใช่ไหมน้องหก วี ที ศูนย์สาม
บีที ศูนย์ สาม จะประมาณเดือนเก้านะครับอ่าใช่
น่าจะประมาณเดือนเก้าใช่ครับโหเรียกว่าข้อมูลมามาเร็วมาก
โอ้มีเวลาเยอะแยะเลย อ่าใช่
แต่ก็ดีครับอยากรู้อยากรู้ติดตามเลยทีเดียว
ครับผม
ก็สำหรับอาทิตย์นี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้แต่ก็คิดว่าเป็นโอ้โหเป็นเรื่องที่สะเทือนวงการแล้วเนาะเป็นเป็น
อ่า อ่าของเก่าเนาะ Encounter Card
เชื่อ ว่าทุกคนรอคอยที่จะดู ability ของทั้งสองใบนี้แน่นอน
ใช่ครับผม
ครับก็ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ที่รับชมกันยังไงก็รบกวนเพื่อนๆนะครับขอฝากช่อง Halouis Home ไว้ด้วยกดไลค์กด Subscribe นะครับเวลาเรามีวิดีโอใหม่ๆเนี่ยมีคอนเทนต์ใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันรับรองว่าเราจะหาคอนเทนต์แบบว่าที่น่าสนใจแปลกๆที่เป็นเอกลักษณ์ของพวกเราอ่ะมาให้ได้ชมกันเรื่อยๆแน่นอน
อ่าใช่ ถ้าน้องๆอยากได้คอนเทนต์อะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลย
อ่าลองดูก็ได้ครับอ่าเช่นคอนเทนต์เอา
อ่า
deck deck ที่มีแต่
อะไรสีอะไรมาสู้กันอ่า
C กับ R มาตบพี่หกโชว์อะไรเงี้ยบอกได้เลยนะครับโอ้โหล้อเล่นครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่รับชมกันนะครับก็สวัสดีครับแล้วเดี๋ยวพบกันอาทิตย์หน้าครับผม
เอ้ยใจเย็นใจเย็น สวัสดีครับ